เราไปตรวจแล้วทีเนี้ยคือน้ำเชื้อของโอป้าดีมากเลยนะสเปิร์มของโอป้าได้68ล้านตัว แต่ว่าของอลิสเนี่ยพอไปตรวจปุ๊บ กลายเป็นว่าอลิสมีภาวะ PCOS ก็คือเป็นภาวะเหมือนถุงน้ำในรังไข่แบบหลายๆใบอะไรอย่างเงี้ยแล้วไข่มันไม่ตกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็คือเรียกง่ายๆว่าภาวะมีลูกยากนั่นแหละ
AJ Family.
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ 감사합니다 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
AJ Family ครับ
AJ Family ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าประสบการณ์ไปทำลูกมาอลิสกับโอป้านะคะ คือเราอายุเยอะแล้ว
<laughs> แก่แล้ว
<laughs> เราอายุเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือปล่อยธรรมชาติมาประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะก็ปล่อยธรรมชาติแบบให้มีลูกแบบธรรมชาติอะ
ฮะ อืม
1 ปีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีนะคะยังไม่ติด เราก็เลยตัดสินใจไปหาหมอ
เพราะอะไรขี้เกียจไงขี้เกียจ
ขี้เกียจอะไร
ขี้เกียจ ขี้เกียจ ขี้เกียจทุกอย่างไงขี้เกียจทุกอย่าง
เราก็เลยแบบว่าตัดสินใจไปหาหมอนะคะก็เขาแนะนำมาเราก็เลยโอเคไปลองดูแต่ทีนี้เนี่ยเหมือนเราไปแบบปุบปับเกินอะ ซึ่งการที่เราไปหาหมอเนี่ยไปทำ เขาเรียกว่าวิธี iui นะคะก็คือเป็นการฉีดน้ำเชื้อเข้าไปในโพรงมดลูกนะคะก็จะช่วยให้เหมือนอสุจินะคะมันเข้าไปในผสมกับไข่ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงขั้นทำกิ๊ฟยังไม่ได้ทำกิ๊ฟยังไม่ได้ทำอะไรนะเราก็ไปลองวิธีที่แบบง่ายที่สุดก่อนก็เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ที่เราไปทำคือเราไปทำอ่ะเรายังไม่ได้เตรียมตัวเรายังไม่ได้แบบว่าบำรุงไข่อะไรเยอะแยะมากมายนะคะก็คือ ก็มีกินวิตามินบ้างเล็กน้อยเริ่มกินเนาะเริ่มกินเล็กน้อยแล้วทีเนี้ยเราก็เลยไปตรวจแล้วทีเนี้ยคือน้ำเชื้อของโอป้าดีมากเลยนะสเปิร์มของโอป้าได้68ล้านตัวแล้วคัดออกมาเขาจะคัดตัวที่แข็งแรงออกมาใช่ไหม <laughs> คัดตัวที่แข็งแรงออกมาก็คือตัวที่แข็งแรงมีมากกว่า 50% ก็คือความผิดปกติเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่โอป้าแล้วความผิดปกติก็มาอยู่ที่อลิส <laughs> อันนี้คืออะไรว่ายน้ำ
ทำยังไงไว้นะ
<laughs> ว่ายน้ำ
แข็งแรง
แข็งแรงโอป้าแข็งแรงมากนะคะของสเปิร์มของโอป้านะแต่ว่าของอลิสเนี่ยพอไปตรวจปุ๊บ กลายเป็นว่าอลิสมีภาวะ PCOS ก็คือเป็นภาวะเหมือนถุงน้ำในรังไข่แบบหลายๆใบอะไรอย่างเงี้ยแล้วไข่มันไม่ตกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็คือเรียกง่ายๆว่าภาวะมีลูกยากนั่นแหละแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบรุนแรงหมอก็เลยให้ลองวิธีแบบ iui ดูก่อนวิธีเริ่มต้นนั่นแหละก็คือไปเริ่มไปหาหมอ แล้วทีนี้เนี่ยพอไปหาหมอเขาก็จะให้มียากินเพื่อบำรุงแล้วก็มียาฉีดนะทุกคนมียาฉีดเนี่ยจะเป็นยาที่หมอจะให้เอามาฉีดที่บ้านเอามาฉีดที่บ้านประมาณ3วันฉีดเหมือนฉีดให้ไข่สุกอะ แล้วก็จะมีเข็มสุดท้ายเนี่ยจะฉีดให้ไข่ตก2วันต่อมาหมอจะนัดฉีดเชื้อก็ฉีดให้ไข่ตกประมาณ6โมงเช้าแล้วหมออีก2วันต่อมาหมอจะนัดมาฉีดเชื้อประมาณ6โมงเย็นอะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยก็คือฉีดรู้สึกยังไงรู้สึกแบบว่าไม่ได้เจ็บมากนะมันจะรู้สึกว่ามันจะตึงๆหน่วงๆนิดนึงอ่ะตอนฉีดไม่ได้เจ็บแต่ไม่รู้แล้วแต่คนแต่คือของเราอ่ะเป็นคนที่ทนทานต่อความเจ็บปวดมาก <laughs> เราสามารถทนเจ็บได้อะไรอย่างเงี้ยพอฉีดเข้าไปก็หน่วงๆนิดนึงแต่มันจะแบบเดินไม่ค่อยได้มันจะปวดหลังมากเลยอ่ะแล้วทีเนี้ยหมอก็จะห้ามกินอาหารที่ทำให้ท้องเสีย หรือว่าห้ามกินพวกแบบของดองของอะไรอย่างเงี้ยหมอก็จะห้ามแล้วก็ดูแลตัวเองนะแต่ทีนี้เนี่ยเราก็แบบอยู่บ้านประมาณ2วันแล้วเราก็แบบเดินทั่วไปแต่ก็ไม่ได้ออกกำลังกายหนักแต่พอมาลุ้นอีกทีไม่ติดจ้ะ <laughs> ก็คือยังไม่ติดนะ ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะกลับมาพักก่อนกลับมาพักแล้วก็ ดูแลไข่ตัวเองก็คือกินน้ำมะกรูดเขาให้กินน้ำมะกรูดใช่ไหมเพื่อที่จะบำรุงไข่แล้วก็ตอนนี้ก็กินแบบเป็น
อะไรนะ
เมล็ดทานตะวันอบเขาบอกว่าให้กินทุกวันวันละ1กำมือ เมล็ดทานตะวันแล้วก็จะมีพวกวิตามินต่างๆนะคะแล้วก็เริ่มออกกำลังกายแล้วก็นอนก็อย่าดึกมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะก็จะเริ่มแบบตอนนี้ก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มดูแลไข่ <laughs> เริ่มดูแลไข่ก่อนใช่พอไข่ดูแลไข่สักประมาณ3เดือนนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจะติดไหม
ดูแลไข่
<laughs> เพราะว่าหนึ่งด้วยอายุเรามากเนาะใช่ไหม
ใช่
แล้วก็2เนี่ยโอป้าจินไม่ค่อยทำการบ้านนะคะ
ทำการบ้าน
<laughs> รู้ไหมทำการบ้านคืออะไร
ทำการบ้าน รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหม2ไม่ค่อยมีเวลาทำการบ้าน
มีแต่ว่าอะไรขี้เกียจไง
<laughs> อะไรขี้เกียจ
ขี้เกียจ
นั่นแหละเดี๋ยวคือครั้งเนี้ยเฟลครั้งเนี้ยที่ไปทำมาเฟลก็เสียเงินประมาณ 20,000 กว่าบาทอย่างอันนี้ยังไม่ได้แพงยังไม่ถึงขั้นแพงนะ
แพงแพง
ถ้าทำกิ๊ฟอะจะแพงมากโอป้าประมาณ 2-3 แสนเลยอะ
อ่า
อันนั้นอาจจะแพงเรายังไม่ได้คิดทำวิธีนั้นก็คือเรากลับมาดูแลตัวเองดูแลไข่ก่อนนะคะคุณแม่คนไหนที่กำลังวางแผนที่จะมีลูกก็สู้ๆนะคะอย่าเพิ่งท้อเพราะว่าตอนนี้เราก็เพิ่งลองแค่ครั้งเดียวเองเนาะ นั่นแหละก็ยังไม่ได้ท้อก็ตอนนี้ก็ใช้เอาโอป้าร้องไห้ทำไม โอป้าอยากได้ลูกชายมากอยากได้ลูกชายหรืออยากได้ลูกสาว
ว่าอะไร ฮะ ไม่เป็นไร ลูกชายลูกสาวลูกชาย
อ๋อลูกสาวลูกชายก็ได้
ก็ได้ก็ได้
นั่นแหละก็กลับมาบำรุงไข่เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะคะเพราะว่าหลังจากที่เรากลับมาดูแลตัวเองเยอะๆเนี่ย
เยอะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ค่อยดูแลตัวเองเนาะไม่ค่อยแบบว่ากินก็กินตามใจปากกินขนมหวานเยอะๆคือขนมหวานเขาห้ามกินนะตอนนี้ก็คืองดขนมหวานกินไม่ได้ จะกลับมาดูแลตัวเองแล้วเรื่องอาหารการกินและวิตามินต่างๆนะคะว่าพอเรากินทุกวันทุกวันเนี่ยหลังจากประมาณ3เดือนเนี่ยผลมันจะออกมาเป็นยังไงผลมันจะดีขึ้นไหมหรือว่ามันจะไม่มีลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะแล้วก็หลังจากถ้าสมมติว่า iui เราทำไม่สำเร็จเนี่ยเราจะทำวิธีอะไรต่อไหมหรือใครมีวิธีอะไรที่ทำแล้วติดหรือกินอะไรบำรุงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ หรือว่าไปขอพระที่ไหนดีๆ <laughs> ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ นั่นแหละอันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์ที่เราไปทำ iui แล้วแต่ว่าครั้งแรกมันยังไม่ติด ทีนี้ก็กลับมาดูแลตัวเองนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะคุณหมอให้ สิ่งสำคัญเลยคนที่เป็น PCOS เนี่ยควรจะเลี่ยงอาหารที่หวานหรือเป็นขนมหวานเนี่ยคือเลี่ยงออกไปเลยคือเขาไม่ให้กินเพราะว่ามันมีผลเสียต่อการไข่มันจะไม่สวยหรืออะไรต่างๆนะคะก็คือเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงเลย2เนี่ยกินพวกอาหารที่มีประโยชน์นะคะอย่างเช่นเป็นโปรตีนก็จะมาจากไข่ขาวกินไปวันละ2ลูก3ลูกแล้วก็เป็นพวกเมล็ดฟักทองอย่างที่บอกนะคะเป็นงาดำแล้วก็กินพวกเนื้อแดงพวกเนื้อหมูเนื้อวัวแต่ลิสไม่ได้กินเนื้อวัวไงเราก็จะกินพยายามกินเนื้อหมูเป็นส่วนที่เป็นเนื้อที่ไม่ได้เป็นไขมันนะเป็นเนื้อหมูเป็นอกไก่อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นโปรตีนนะคะแล้วก็เป็นการออกกำลังกายอย่างน้อยก็อาทิตย์ละ4วันอาทิตย์ละ4วันออกแบบสม่ำเสมอเพื่อให้เหงื่อมันออกแล้วก็ให้เลือดไปไหลเวียนบำรุงช่วงรังไข่ด้วยนะคะแล้วก็การนอนปกติเนี่ยนอนประมาณตีสอง
ตีสอง
ปกติเรานอนประมาณตีสองตอนนี้ก็จะปรับประมาณนอนประมาณแบบเที่ยงคืน นอนให้ไม่เกินเที่ยงคืนนะคะก็จะนอนเร็วขึ้นแล้วก็ดื่มน้ำหมอบอกว่าให้ดื่มน้ำวันละ 2.5 ลิตรนะคะดื่มน้ำเยอะๆเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็คืออัดวิตามินปกติคืออลิสเป็นคนที่ไม่ค่อยกินวิตามินเลยไม่ชอบกิน ตอนนี้หมอก็ให้กินวิตามินที่เกี่ยวกับคนที่มีภาวะ PCOS เดี๋ยวเอาให้ดูว่ามีวิตามินอะไรมันก็จะมีวิตามินตัวนี้นะคะที่เป็นของหมอนะคะแล้วก็เป็นตัวอื่นๆนะคะที่ตอนนี้เขากำลังส่งมายังไม่ถึงเพิ่งจะสั่งแล้วก็จะเริ่มกินก็จะเป็นพวกแบบวิตามินซี วิตามินที่เกี่ยวกับคนที่มีภาวะ PCOS เนี่ยแล้วก็น้ำมะกรูดกินทุกวันเพราะน้ำมะกรูดเนี่ยสำหรับคนที่อยากมีลูกเนี่ยมันจะเป็นน้ำที่จะไปดูแลผนังมดลูกอ่ะให้มดลูกมันอุ่นขึ้นนะคะแล้วก็ให้ดูแลไข่ให้มันสวยงามนั่นแหละทีนี้เนี่ยเดี๋ยวอลิสจะเขียนไว้เลยว่าอลิสดูแลตัวเองยังไงกินอะไรบ้างแล้วหลังดูแลตัวเองเนี่ยแล้วถ้าไปทำอีกเนี่ยจะติดไหมเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะคะสำหรับใครที่อยากมีลูกอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูแต่ว่าถ้ารีวิวแล้วไม่ติดเนี่ยไม่เป็นไรก็ถือว่าดูแลตัวเองไปก็แล้วกันเนาะตอนนี้ก็คือไม่ได้เครียดไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเพราะว่าเอาจริงช่วงนี้ยังไม่มีก็ดีเพราะว่าคืออลิสอะงานเยอะตอนนี้ก็กำลังจะเปิดคลินิกความงามก็คือจะยุ่งมากก็โอเคยังไม่มีตอนนี้ก็ได้เลื่อนไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ซีเรียสมากนะคะเดี๋ยวเราก็มาคุยจริงจังกันอีกทีนึงประมาณ 3-4-5 เดือนอะไรเงี้ยตอนนี้ขอลุยคลินิกก่อนใครอยากทำหน้าสวยๆนะคะก็สามารถมาได้นะคะ เดี๋ยวลิสดูแลให้เป็นพิเศษนะคะคลินิกความงามนะคะต่างๆนะคะก็นั่นแหละวันนี้มาแชร์ประสบการณ์เนาะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
AJ Family.